สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันเหมือนเดิมครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียกันก่อนเลยหลังจากเจ้าตัวเพิ่งจะย้ายออกจากทีมของเราไปอยู่กับทางสโมสรเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและผ่านการตรวจร่างกายรวมถึงกระบวนการทางด้านเอกสารต่างๆเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วก่อนที่เราจะได้เห็นภาพการเปิดตัวกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของเขาอย่างเป็นทางการกับทางสโมสรต้นสังกัดใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย โดยการย้ายทีมของเขาในครั้งนี้ลิเวอร์พูลของเราได้รับค่าตัวกลับมารวมสุทธิที่ตัวเลข เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว หกสิบห้า ล้านปอนด์และในเงินส่วนนี้จะแบ่งแยกออกมาเป็นได้สองก้อนได้แก่ค่าตัวในเบื้องต้นที่เราจะได้รับหนักๆที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรส่วนอีก ห้า ล้านยูโรนั้นจะเป็นเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมแต่ก็เป็นเงื่อนไขในแบบที่สามารถจะบรรลุได้ง่าย การย้ายทีมของทางดิอาซในครั้งนี้ยังสร้างประวัติศาสตร์ทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของทางบาเยิร์นเป็นอันดับที่สามจะเป็นรองก็เพียงแค่ตัวของทางแฮร์รี่เคนที่ย้ายมาอยู่กับทางบาเยิร์นด้วยสนนราคา เก้าสิบห้า ล้านยูโรและลูคัสเอร์นันเดสที่ย้ายมาอยู่กับพวกเขาที่สนนราคา แปดสิบ ล้านยูโรตามลำดับ นอกจากนี้ตัวของทางดิอาซเองก็ยังเป็นการขายนักเตะที่แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลเราเป็นอันดับที่สามจะเป็นรองก็เพียงแค่ในรายของทางฟิลิเป้คูตินโญ่และหลุยส์ซัวเรสเท่านั้น ด้านสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราเองก็ได้ออกแถลงการยืนยันเรื่องนี้อย่างเป็นทางการแล้วด้วยไปในทิศทางเดียวกันหลุยส์ ดิอาซได้ยืนยันการย้ายไปอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกแบบถาวรด้วยสัญญา สาม ปีครึ่งจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแถลงการผ่านหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเราระบุ ดาวเตะชาวโคลอมเบียอำลาทีมไปหลังจากที่มีบทบาทสำคัญที่พาสโมสรคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์มาถึง สี่ รายการนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากทาง เอฟ ซี ปอร์โตเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสอง โดยไฮไลท์สำคัญก็คือการช่วยให้ทีมผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว ดิอาซสามารถจะสร้าง Impact ได้ทันทีนับตั้งแต่ที่เขาถูกเซ็นสัญญาเข้ามาจากทางเยอร์เก้นคล็อปป์ทั้งความเร็วความเทคนิคการเล่นที่แพรวๆและรวมไปถึงประสบการณ์ที่สามารถลงเล่นได้อย่างหลากหลายในเกมรุกทำให้เขาเฉิดฉายตั้งแต่ครั้งแรกที่มีโอกาสสวมเสื้อของทางลิเวอร์พูล ทุกคนที่สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลอยากจะขอขอบคุณลุยส์สำหรับความทุ่มเททุกอย่างตลอดช่วงเวลาที่เขาอยู่กับสโมสรและขอให้เขาโชคดีต่อไปที่สุดในอนาคตข้างหน้า ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ ไหนๆเราก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการย้ายทีมของทางหลุยส์ดิอาซกันไปแล้วข่าวต่อไปเราจะเปลี่ยนจากมุมมองสโมสรของเราที่มีต่อการย้ายทีมครั้งนี้ของทางดิอาซมาดูกันดีกว่าว่าแล้วตัวของทางนักเตะล่ะเมื่อเขามีการย้ายออกไปแล้วเจ้าตัวมีการพูดถึงทางลิเวอร์พูลของเราเอาไว้อย่างไรกันบ้างซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจทีเดียว เมื่อเจ้าตัวก็มีการโพสต์ข้อความลงในหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเสมือนหนึ่งเป็นจดหมายเปิดผนึกให้กับทางลิเวอร์พูลของเราเป็นการเปิดใจครั้งสุดท้ายของเขาก่อนอำลาสโมสรไป นี่จะเป็นช่วงเวลาสามปีครึ่งที่ผมจะขอทนุถนอมเอาไว้ตลอดกาล ดิอาซโพสต์ ผมย้ายมาพร้อมกับความฝันของโลกทั้งใบและผมจากไปพร้อมกับความภูมิใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ประสบความสำเร็จร่วมกันมา ผมได้พบกับผู้คนที่ยอดเยี่ยมเพื่อนร่วมอาชีพที่ยิ่งใหญ่โค้ชที่คอยช่วยเหลือผมอย่างมากและแฟนบอลที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง ลิเวอร์พูลคือทีมที่มีความพิเศษอย่างแท้จริงและผมจะเก็บทุกๆคนเอาไว้ในหัวใจวัฒนจักรที่นี่สิ้นสุดลงไปแล้วและเมื่อมองย้อนกลับมามันทำให้ผมอิ่มอกอิ่มใจเป็นอย่างยิ่งและตระหนักได้เลยว่าเรามีความสุขกันมากขนาดไหน ไม่ใช่แค่เพียงเพราะว่ารางวัลที่เราได้ที่นี่แต่มันยังมีถึงความกลมเกลียวความเป็นมิตรที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้มันมีทั้งขาขึ้นและขาลงแต่ความเป็นจริงก็เป็นแบบนั้นเสมอ ผมผ่านเรื่องแบบนี้มาตลอดนะและเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน มันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้จากไปพร้อมกับความรู้สึกที่ว่าภารกิจได้รับการเติมเต็มแล้วและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการจากไปพร้อมกับการเป็นแชมป์มันเป็นการอำลาที่สมบูรณ์แบบแบบที่เราไม่ได้เสียหนึ่งในพวกเราไปแบบในโศกนาฏกรรม เหมือนที่ผมเคยพูดไปแล้วและขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมจะนำทุกๆคนติดไปภายในหัวใจของผมและหนึ่งในนั้นก็คือทางเดียโก้โชตา เราจะไม่มีวันลืมเขาผมจะไม่มีวันลืมเขาและขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง You will never walk alone หรือคุณจะไม่มีวันเดินเดี่ยวดาย เมื่อฟังการบอกลาแบบสุดซึ้งของตัวหลุยส์ดิอาซกันไปแล้วผมอยากจะขอพาเพื่อนๆตัดสลับอารมณ์กันเล็กน้อยกลับมาดูเรื่องการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้าง เมื่อเราก็มีการอุ่นเครื่องกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสระหว่างการแข่งขันในช่วงทัวร์ปรีซีซั่นที่ทวีปเอเชียของเรา นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยที่ลิเวอร์พูลมีการยกพลบุกมาเยือนที่แดนอาทิตย์อุทัยแห่งนี้แม้ว่าเราจะเริ่มต้นเกมได้ไม่สู้ดีนะถูกทีมเจ้าถิ่นทำประตูขึ้นนำไปได้ก่อนแต่สุดท้ายทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตก็มีการเร่งเครื่องยิงคืนรวดเดียวมาสามประตูไล่มาตั้งแต่ทางฟลอเรียนเวียตซูเปอร์สตาร์ดังคนใหม่ของเราที่เป็นคนปลดล็อกทำประตูตามตีเสมอได้สำเร็จ ก่อนที่จะเป็นทางทรอยเอนโยนี่ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรามาทำประตูแซงนำและปิดกล่องด้วยอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ในตอนนี้เป็นที่พูดถึงกันมากที่สุดในสื่อสังคมออนไลน์และรวมไปถึงบรรดากูรูทั้งหลายด้วยนั่นก็คือในรายของทางริโอเอ็นกูโมฮามายิงปิดกล่องช่วยให้ทีมของเราคว้าชัยชนะไปได้อย่างงดงามสามประตูต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตามในการแข่งขันเกมนี้มันก็สร้างอีกหนึ่งสถิติที่น่าทึ่งให้เกิดขึ้นว่ามันมีแฟนบอลเข้าชมในสนามนิสสันสเตเดียมมากถึง หกหมื่นเจ็ดพัน กับอีก สามสิบสอง คน ข้อมูลดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันออกมาแล้วอีกด้วยว่ามันกลายมาเป็นสถิติใหม่ของการแข่งขันเจลีกเพราะนับตั้งแต่ที่มีการจัดการแข่งขันมาสำหรับเกมลีกในประเทศญี่ปุ่นมันไม่เคยมีนัดไหนเลยที่มีผู้ชมมากขนาดนี้ แล้วหากเรานำไปเปรียบเทียบกับเกมการแข่งขันในนัดอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ตอนที่เราเดินทางไปทัวร์ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงซึ่งเราฟาดแข่งกับทางปีศาจแดงดำ เอซีมิลานทั้งๆที่ในการแข่งขันเกมนั้นมันเป็นการปะทะกันระหว่างสองยักษ์ใหญ่ของทวีปยุโรปแต่ในการแข่งขันเกมดังกล่าวก็มีผู้ชมอยู่ที่ราว สี่หมื่นเก้าพัน กับอีก เจ็ดร้อยสี่ คนเท่านั้น ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าภายในทีมลิเวอร์พูลของเรามีนักเตะอย่างทางวัตรุเอนโดห้องเครื่องทีมชาติญี่ปุ่นลงเล่นอยู่ก็เป็นได้และหลังจากเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวตัวของทางเอนโดก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วย มันเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งมากๆสำหรับตัวผมเลยนะเพราะผมได้กลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นในฐานะนักเตะของลิเวอร์พูลเอนโดกล่าว สำหรับผมแล้วมันมีความหมายอย่างมากมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งจริงๆนะเหนือสิ่งอื่นใดผมอยากจะขอขอบคุณผู้จัดการทีมของเราและรวมถึงทางเวอร์กิลฟานไดด้วยสำหรับปลอกแขนกัปตันทีมตอนที่ผมถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมา ผมคิดว่านั่นเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะและผมก็เชื่อว่าแฟนบอลชาวญี่ปุ่นทุกคนก็คงอยากจะเห็นผมในฐานะกัปตันทีม ครอบครัวของผมทุกคนเดินทางมาชมเกมนี้ด้วยดังนั้นมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นอย่างมากและผมก็มีความสุขที่ผมได้แสดงให้เห็นถึงผลงานของตัวเองในการแข่งขันเกมนี้ต่อหน้าครอบครัวของตัวเองพวกเขาเองก็คงจะมีความสุขเหมือนกัน ไหนๆก็พูดถึงการแข่งขันระหว่างทีมของเรากับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะหากเพื่อนๆสังเกตกันให้ดีจะเห็นได้ว่าในลิสต์รายชื่อนักเตะของทีมเรานั้นทั้ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองมันมีนักเตะจากทีมชุดใหญ่ของเราคนหนึ่งที่หายหน้าไปแบบสิ้นเชิง นั่นก็คือในรายของทางเบนโดปีกดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเองทำให้มันมีข้อสงสัยกันเลยว่าการหายหน้าของเขาไปในครั้งนี้นั้นมันจะเกี่ยวเนื่องกับปัญหาอาการบาดเจ็บหรือไม่หรือว่ามันอาจจะไปข้องเกี่ยวกับโอกาสการย้ายทีมของเขาเพราะตัวของทางโดเองก็ตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักว่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรอยู่ณปัจจุบัน แต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับทั้งสองเรื่องดังกล่าวเลยครับเพื่อนๆ เมื่อทางเดวิดสตีลนักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาทำงานให้กับทาง Daily Mail แท็บลอยด์จากประเทศอังกฤษก็มีการออกมายืนยันว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นก็คือโดกไม่สามารถจะขอวีซ่าสำหรับการทำการแข่งขันในประเทศญี่ปุ่นได้นั่นเอง อันที่จริงตัวของทางโดกนั้นสามารถขอวีซ่าในฐานะนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นได้ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่อธิบายได้ว่าทำไมเราถึงเห็นภาพของเขาได้ฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ แต่จากการที่เขาไม่ได้รับวีซ่าสำหรับการลงสนามในแมตช์ professional จึงทำให้เจ้าตัวไม่สามารถจะลงสนามในการแข่งขันเมื่อคืนนี้ได้ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับตัวของเขาเองหลังจากก่อนหน้านี้ปีกชาวสกอตแลนด์รายนี้มีโอกาสลงเล่นให้กับเกมอุ่นเครื่องของเราทั้งสามนัดในช่วงปรีซีซั่นนี้ไล่มาตั้งแต่การเจอกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์การเจอกับทางสโต๊กซิตี้และรวมถึงแต่ เอ ซี มิลานด้วย อย่างไรก็ตามเราก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเพราะแม้ว่าการหายหน้าไปของเขาจากการแข่งขันเมื่อคืนนี้นั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการย้ายทีมแต่ณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นสโมสรอย่างทางเอเวอร์ตันบอร์นมัธและคริสตัลพาเลซก็ต่างพยายามเกี่ยวพาราสีเขาอย่างหนัก ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆเราจะขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เราก็มีการเกาะติดกันมาอย่างต่อเนื่องใกล้ชิดตลอดช่วงเวลาหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นก็คือดีลการไล่ล่าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคศูนย์หน้าตัวเก่งจากทางสโมสรสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองหลังจากเจ้าตัวก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทีมของเราจนถึงขั้นที่ตัวของเขาเองมีการไปขอร้องถึงการย้ายออกจากสโมสรนิวคาสเซิลแล้วด้วยซ้ำไป ขณะที่ทางลิเวอร์พูลของเราก็มีการติดต่อกับตัวของทางอิซัครวมไปถึงทางเอเย่นผู้ดูแลผลประโยชน์ให้กับเขาตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาและหากเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้เราเองก็เคยรายงานข่าวล่วงหน้าไปแล้วว่าตัวของทางนักเตะนั้นสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางลิเวอร์พูลของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งนั่นเป็นรายงานข่าวออกมาจากทางซาชาทาโวริเอรีนักข่าวจากทาง Sky Sport เวอร์ชันภาษาสวิตเซอร์แลนด์ และแม้ว่าจะเป็นนักข่าวที่น่าเชื่อถือออกมารายงานเองแบบนั้นแต่เพื่อนๆหลายท่านก็ยังสงสัยว่ามันจะเป็นความจริงหรือไม่อย่างไรกันซึ่งล่าสุดแม้แต่ตัวของทางฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กอีกหนึ่งนักข่าวระดับ tier หนึ่งเช่นเดียวกันแต่เป็นของทางฝั่ง Sky Sport เยอรมันก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะตรงกันไปในทิศทางเดียวกันกับตัวของทางซาชาทาโวริเอลี่ก่อนหน้านี้นั่นเอง เข้าใจว่าอเล็กซานเดอร์อิซัคสามารถจะบรรลุข้อตกลงในเบื้องต้นด้วยวาจากับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้แล้วสำหรับสัญญาที่จะลากยาวไปจนกระทั่งถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด แพทเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ตัวของทางอิซัคต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ มันมีหลายสโมสรที่ทำการติดต่อเข้ามานะ ส่วนค่าเหนื่อยที่เขาจะได้รับกับทางลิเวอร์พูลนั้นมันจะอยู่ในระดับเดียวกันกับตัวของทางฮูโก เอกิติเก นิวคาสเซิลเองก็มีความพยายามอย่างหนักที่จะเซ็นสัญญากับทางเบนจามินเซสโก และในตอนนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็อยู่ในการแข่งขันแย่งชิงลายเซ็นของเขาด้วยเหมือนกัน จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางแพลตเทนเบิร์กมันก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าในส่วนของตัวอิซัคเองนั้นมันไม่น่าจะมีปัญหาใดๆ และเราก็ต้องรอคอยแค่ว่าสุดท้ายแล้วทีมของเราจะสามารถตกลงค่าตัวในเงื่อนไขทั้งหมดกับทางนิวคาสเซิลได้หรือเปล่า ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ ไหนๆก็เปิดประเด็นด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับข้อตกลงที่ทีมของเรามีการทำเอาไว้กับทางอเล็กซานเดอร์อิซัคกันไปแล้ว เราจะมาดูเรื่องนี้ให้ครบถ้วนในทุกแง่มุมกันไปเลย เพราะอีกหนึ่งคำถามที่เราจะต้องมีตามมาเลยก็คือ ในเมื่อเราสามารถตกลงในเรื่องของระยะเวลาของสัญญาได้แล้ว แล้วตัวเลขค่าเหนื่อยล่ะ อิซัคจะเข้ามารับอยู่ที่เท่าใดกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ขอชี้แจงให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ หลังจากที่ตัวของทางซาชาทาโวริเอลี่ก็เคยออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ไปแล้วระหว่างที่เขามีการจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเอง ในตอนนั้นทาโวริเอลี่มีการบอกเอาไว้เลยว่าค่าเหนื่อยสูงสุดที่ทางอเล็กซานเดอร์อิซัคจะได้รับอยู่ที่ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า up to นะครับหรือสูงสุด ซึ่งก็หมายความว่ามันเป็นตัวเลขที่ยังสามารถจะเจรจาต่อรองกันลงมาได้ ซึ่งในส่วนนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเมื่อกี้ทางฟลอเรียน แพลตเทนเบิร์กก็ได้บอกไปแล้วว่าสุดท้ายตัวเลขที่เราจะจ่ายจริงๆออกไปนั้นมันอยู่แค่ระดับเดียวกันกับทางฮูโก เอกิติเก้เท่านั้น ซึ่งหมายความว่ามันจะไม่เต็ม สามแสน ปอนด์ที่ทีมของเรามีการกำหนดเอาไว้เป็นเพดานสูงสุดสำหรับทางอิซัคนั่นเอง แล้วเรื่องนี้ก็ได้รับการตอกย้ำออกมาจากทางนิโคโรเซียร่าอีกหนึ่งกูรูด้านการซื้อขายคนดัง เมื่อเขามีการระบุชัดลงไปถึงตัวเลขค่าเหนื่อยที่ทางอิซัคจะได้รับกับทางลิเวอร์พูลของเราเลยว่ามันอยู่ที่ สิบสาม ล้านยูโรต่อปี ซึ่งนั่นน้อยกว่าค่าเหนื่อยที่ทางหลุยส์ ดิอาซย้ายไปรับกับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกด้วยซ้ำไปที่ สิบสี่ ล้านยูโรต่อปี แล้วหากเรานำมาคำนวณย้อนกลับก็จะเห็นได้ว่าค่าเหนื่อยดังกล่าวข้างต้นของทางอิซัคนั้นจะอยู่ที่ตัวเลขเพียงแค่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งนี่ก็จะไปตรงกับข้อมูลของทางฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กที่ออกมาบอกก่อนหน้านี้ แล้วมันก็ยังเป็นตัวเลขค่าเหนื่อยเดียวกันกับที่ตัวของทางฮูโก เอกิติเก้ได้รับในถิ่นแอนฟิลด์ของเราด้วยนั่นเอง ข่าวเจาะพิเศษบรรลุข้อตกลงในเบื้องต้นระหว่างทางอเล็กซานเดอร์อิซัคกับทางลิเวอร์พูลได้แล้วสำหรับสัญญาจนกระทั่งถึงปี สองพันสามสิบ ด้วยค่าเหนื่อย สิบสาม ล้านยูโรต่อปี บวกกับออปชั่นที่จะสามารถขยายสัญญาเพิ่มได้จนกระทั่งถึงปี สองพั พันสามสิบเอ็ด ตัวของศูนย์หน้ารายนี้ต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลและพยายามผลักดันการย้ายออกจากทางนิวคาสเซิล ลิเวอร์พูลเองก็เตรียมยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามาเพื่อเซ็นสัญญากับศูนย์หน้าชาวสวีดิชรายนี้ซึ่งเขายังคงเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยแต่เราจะมาดูกันดีกว่าว่าการเตรียมความพร้อมสำหรับตัวของทางนักเตะเองนั้นเขาได้กระทำการอะไรไปแล้วอย่างไรกันบ้าง หากเพื่อนๆติดตามข่าวสารมาโดยตลอดก็น่าจะรับทราบโดยตรงกันหมดแล้วว่าตัวของทางอิซัคนั้นไม่ได้ร่วมเดินทางไปทัวร์ที่ทวีปเอเชียกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแถมล่าสุดเขายังปฏิเสธที่จะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมที่สนามซ้อมของทางนิวคาสเซิลด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อมันเป็นเช่นนั้นก็จะเกิดเครื่องหมายคำถามตัวโตๆขึ้นมาเลยว่าแล้วตัวของทางอิซัคหายไปไหนกันแน่คำตอบอยู่ที่ตรงจุดนี้แหละครับเมื่อล่าสุดทางเอลดาริโอวาสโกสื่อจากประเทศสเปนมีการรายงานข่าวออกมาเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางอิซัคเลือกเดินทางไปฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศสเปนร่วมกับเทรนเนอร์ส่วนตัวของเขาเพื่อเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับสภาพร่างกายและความฟิตทั้งหมดให้เจ้าตัวพร้อมสำหรับการย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง อนาคตของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคเริ่มจะมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเอลลาดิโอวาสโกระบุ ตัวของทางนักเตะไม่ได้ร่วมเดินทางกับทางนิวคาสเซิลไปทัวร์ที่ทวีปเอเชียเนื่องด้วยการที่เขามีปัญหาเล็กน้อยที่บริเวณต้นขาแต่ขณะเดียวกันก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักเรื่องการจะย้ายออกจากสโมสร นั่นทำให้เขาเลือกเดินทางมาอยู่ที่เมืองซูเบียตาเพื่อที่จะเรียกความฟิตกลับมาร่วมกับเทรนเนอร์ส่วนตัวของเขาและมันก็ยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มต้นการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ที่ซึ่งของทางดาวยิงทีมชาติสวีเดนนั้นหวังว่าจะได้ทำมันในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูล หลังจากเราฟังแทบจะทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องโอกาสการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคมาสู่ทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เราจะมาดูอีกหนึ่งแง่มุมที่เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกันบ้างหลังจากมีหลายๆคนสงสัยว่าการที่มันมีกระแสข่าวออกมาหนาหูขนาดนี้สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะได้ตัวของทางอิซัคจริงๆหรือไม่ซึ่งในส่วนนี้ทางโรมาโน่ก็มีการออกมายืนยันไปตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วว่าดีลนี้มันบรรลุไปแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั้นยังอยู่ในกระบวนการที่เรากำลังเดินหน้าต่อไปอยู่ ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าแล้วเงื่อนไขอะไรกันล่ะที่อาจจะทำให้ดีลนี้มีโอกาสประสบความล้มเหลวแล้วมันจะยังเป็นเช่นนั้นได้หรือไม่ซึ่งในส่วนนี้ทางเครกโฮปนักข่าวสายนิวคาสเซิลของทางเดลี่เมลก็ออกมาไขความกระจ่างชัดเลยว่าทางเดียวที่ดีลนี้จะไม่เกิดขึ้นก็คือการที่ทางนิวคาสเซิลไม่สามารถจะหาตัวตายตัวแทนของเขาเข้ามาได้ทันนั่นเองซึ่งในตอนนี้พวกเขาก็กำลังเดินหน้าเร่งเครื่องในประเด็นนี้อยู่ด้วย มันยังเป็นไปได้ที่ทางนิวคาสเซิลอาจจะมีโอกาสเข้าไปบอกกับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคว่านายจะไม่ได้ย้ายไปไหนนะ นายควรจะให้ความเคารพสัญญาและกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีม โฮประบุ เรื่องนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อการที่ทางนิวคาสเซิลไม่สามารถที่จะหาตัวตายตัวแทนของเขาได้ อย่างเช่นหากเกิดมันกรณีที่ตัวของทางเบนจามินเซสโกเข้ามาบอกกับพวกเขาว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนักเตะเป้าหมายรายอื่นๆก็ตอบปฏิเสธนิวคาสเซิลไปทั้งหมด ดังนั้นมันยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ของเรื่องนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิด แม้ว่าตัวของทางอิซัคเองจะต้องการย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากก็ตาม